อ๋อสวัสดีครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรถสายสปอร์ตรหัส Double R นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ Double R นะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบแปด นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย โลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคานะครับ คันนี้ร้านเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งออปชันหลักของตัวนี้นะครับ จะมีโหมดการขับขี่ที่มีมาให้ สาม รูปแบบ จะมีโหมด Comfort โดยโหมดนี้อัตราการเปลี่ยนคันเร่งนะครับ จะไม่กระชาก โหมดนี้จะเหมาะสำหรับคนขี่ในเมืองในความเร็วที่ต่ำๆนะครับ และโหมดสปอร์ตรถจะพุ่งขึ้นมาเมื่อเราเปิดคันเร่งนะครับ เอาไว้ขี่ใช้ความเร็วในระดับหนึ่งหรือว่าเร่งแซง โหมด Sport Plus นะครับ อันนี้คือโหมดส่งกำลังเครื่องสูงสุดนะครับ ใครที่ชอบขี่ซิ่งๆก็แนะนำให้ใช้โหมดนี้ได้เลยครับ ซึ่งโหมดออปชันต่างๆ จะมีมาให้ครบในคันนี้เลยนะครับ และตัวระบบไฟหน้าหลังคันนี้เป็น แอล อี ดี ให้ความสว่างและสวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนตัว ram air นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ มีติดรถมาให้เรียบร้อย และคันเร่งไฟฟ้ามีความแม่นยำสูงในการใช้งาน ส่วนตัวเบาะนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ และท่านั่งจะออกไปทางรถซูเปอร์สปอร์ตเลยนะครับ ส่วนตัวโช้คเป็นโช้ค upside down มี เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ และรถคันนี้จึงเหมาะกับคนที่ชอบรถรหัส Double R ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม และออปชั่นหนักๆ แนะนำให้เลือกคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ เรารับประกันรถทั้งคันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง service นะครับ สามารถเอารถมา service ที่ร้านเราได้นะครับ เรามีทีมช่างคอย support อยู่ตลอดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ร้านเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดเข้ามาต่อรองราคากันหน้าร้านติดต่อเซลล์แม็กกี้โดยตรงนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเลยครับ แบบจบๆเลยครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ผ่อนได้สูงสุด สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด งวดนะครับสำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ สาม ชุดนะครับ ใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด และ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็ใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้า และใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง หก เดือนเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันนะครับอ๋อ เสียงตัวรหัส Double R ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถบิ๊กไบค์รุ่นนี้ หรือว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆในร้านเรานะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ร้านค้าใน Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะครับ หรือติดต่อเซลแม็กกี้เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง ตองศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับนะครับ รบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ